พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
คนที่ออกกำลังกายหนักๆหรือว่าเหน็ดเหนื่อยมาจากการทำงานนะครับบางครั้งก็ต้องการเติมพลังงานกลับมาให้กับร่างกายอย่างรวดเร็วครับอาหารประเภท energybar เนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจและ energybar ในวันนี้นะครับมาจากประเทศอินเดียเรียกได้ว่าทำง่ายและขั้นตอนการทำยังสนุกอีกด้วยครับวันนี้นะครับเราก็จะใช้ถั่ว 3 อย่างด้วยกันนะครับจริงๆแล้วจะใช้กี่อย่างก็ได้นะครับวันนี้ผมเลือกมาก็จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับอัลมอนด์นะครับ แล้วก็พิสตาชิโอครับทั้ง 3 อย่างนี้นะครับก็อบมาแล้วนะครับเราจะมาสับหยาบๆก่อนนะครับ ใช้ถั่วแบบไม่คลุกเกลือในเมนูนี้นะครับแล้วไปปรุงเกลือเอาในภายหลังจะช่วยควบคุมรสชาติได้ง่ายขึ้นครับต่อมาครับเป็นอินทผลัมนะครับอันนี้ก็เป็นแบบมีเม็ดแต่ว่าผมแกะเม็ดออกแล้วนะครับอันนี้เราจะมาสับนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องแบบว่าละเอียดก็ตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับโอเคครับน้ำมันเริ่มอุ่นๆนะครับผมจะเอาตัวอินทผลัมที่เราสับเมื่อกี้ครับลงไปผัดช่วงแรกๆนะครับมันจะเป็นก้อนแข็งๆนี้ครับเดี๋ยวเราโดนความร้อนนะครับมันก็จะค่อยๆอ่อนครับค่อยๆนิ่มลงกระทะเริ่มร้อนจัดๆนะครับผมก็จะปรับไฟเบาลงนะครับใช้ไฟอ่อนๆอินทผลัมของเรานะครับมันก็จะให้รสชาติหวานเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใส่เกลือลงไปตัดรสเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะ นำถั่วนะครับที่เราสับไว้นะครับใส่ลงไปกดไปกดมานะครับบี้ไปกับกระทะนะครับให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วนะครับผมก็จะพักเอาไว้ในชามก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อุ่นๆแล้วนะครับไม่ร้อนจัดแล้วเราจะเอามาปั้นเป็นแท่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอาพิสตาชิโอนะครับที่เมื่อกี้สับเนี่ยผมเหลือไว้นิดนึงนะครับโรยลงไปแล้วก็ใช้เม็ด อะมาแรนต์นะครับหรือว่าเม็ดผักโขมนะครับโรยไปที่เขียงแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะทำการกลิ้งเพื่อให้มันเคลือบบริเวณผิวนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเอามาห่อด้วยอลูมิเนียมฟอยล์นะครับ แล้วเราก็ปิดหัวปิดท้ายครับแล้วก็พักเอาไว้ให้เซ็ตตัวนะครับถ้าอยากเร่งให้มันเร็วขึ้นนะครับก็นำไปแช่ในตู้เย็นนะครับช่องธรรมดาพอมันหายร้อนจัดๆนะครับมันก็จะเซ็ตตัวแล้วเราก็จะสามารถหั่นได้ง่ายครับโอเคครับตอนนี้เราก็พักจนหายร้อนแล้วนะครับมันก็จะเป็นทรงนะครับไม่บี้ง่ายแล้วนะครับหั่นทั้งฟอยล์แบบนี้ไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกทีหลังก็ได้ เมนูนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากทานอะไรจากธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งเยอะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ